น่าวเริ่มแล้วนะกูอะ เริ่มเลยเริ่มเลย โอเค มารับมาที่ชื่ออะไรวะเมื่อกี้ฟิล์มโอเคฟิล์มมาที่โพสต์ มาที่เกม ไหลมาให้ตัง ล็อกไปตรงนี้ตังบอกยังไงตังยุกยิกยุกไปตังยังไปได้ เปิดมาให้กับ ฟิล์มคนหลังมาน็อต เตะไหมฟิล์มทีนึง ฟิล์มทะลุช่องให้ตังเบิ้ลเร็วให้เกมตังเกมโอ้โห ชิงกันสวยเหลือเกินมาที่พี่ต้อมเอาละพี่ต้อมกระชากแล้วต้อมเปิดไปลูกนี้ติดโพส ออกขวามาให้กับตังอีกทีนึง ตังมาเกม ออกไม่มีเบิ้ลเร็วมาที่ตังโอ้โหมันเร็วเล่นเร็วเหลือเกินทีมนี้อะไรกันวะเนี่ยมาที่เอ็กแต่มาไม่ได้เอ็กม้วนอยู่ เอ็กส่งให้พี่ต้อมยกไปลูกนี้ติดตังเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปซวงทีหลัง มาแล้วครับมาที่ฟิล์มรัตภูมิเฮ้ยฟิล์มรัตภูมิมีข่าวอยู่ มาแล้วมาที่เกมกลับไปฟิล์มทีนึง ฟิล์มไหลมาให้กับโพส เปิดมาติดมาเอาเข้าทางฟิล์มยิงไกลลูกนี้เจนเซฟไม่ได้เอาแล้วเจนโตมาเลยลูกนี้เอ็กยังไงโอ้โหโอ้โบกมือก่อนเลยไอ้ตัวนี้โอ้โห มา ออกข้างไปเลยครับตรงนี้ท็อปสาม พี่พันเปิดย้อยๆมาลูกนี้ไม่มีใคร ออกข้างไปเลย ตังจะเตะเข้ามา ตังให้มี่ มีเลงอยู่มีมองไกลแล้ว มีส่งให้กับฟิล์ม ไหลมาให้เนาะเกมโหไม่เร็วทีโอ้โหตัวนี้มันร้าย โอ้โหเกมตัวนี้มันร้ายเหลือเกิน ต่อจะเตะเข้าไป ต่อมองไกลแล้วต่อยกข้ามไปตรงนี้จานพัน แปะเก็บบอลไว้ก่อนคือหลังมาให้กับมะดึงบอลไว้มะหมวนอยู่ 2-3 ทีมะเปิดออกซ้ายมาลูกนี้น็อตกับเอ็กบอกใหญ่กว่า น็อตบอกแรงกว่าไหลไปแล้วลูกนี้ติดฟิล์มโอ้โหน็อตเตะแม่งไปเลยเฮ้ยเข้าทางจันพันตรงนี้โอ้โหตกใจจังหวะตกใจนี้ไม่ได้บอล ท็อป3จะเตะขึ้นมา มาแบบน็อตพลังมาให้กับฟิล์มเอาแล้วฟิล์มจับบอลลื่นนิดนึงเอาทางเกมอยู่เกมให้น็อต เอ้ยฟิล์มออกขวามาตังลูกนี้ตัง แฮนด์บอล กัปตันอ่อนเตรียมไปตัวให้พร้อม เดี๋ยวเอ็กมันต้องไปลงทีมเหลืองต่อ ต้องลงทีมแดงต่อ บอลไปไหนวะอ๋ออยู่นี้ มี่
ต่อเนี่ยนะ
แทนเนาะไอเอ็กไง มาที่เกมกลับไปน็อตเปิดเลยตรงนี้ติดต่อ เข้าทางมะ ไหลมาให้เอ็กโอ้เอ็กยังไม่อยู่เข้าทางท็อป3เปิดย้อยๆไปแล้วลูกนี้โอ้คนละช่องกับเพื่อนโอ้โหเพื่อนบอกคนละทาง เจนส่งให้พี่ตั้ม เปิดมาเข้ากลางให้มะ เปิดให้ต่อเบิ้ลเร็วทีตรงนี้แต่พานบอกกูไม่ทันตรงนี้ยกมือไว้ก่อนเช็คลำหน้า กัปตันอ่อนวอร์มอยู่ครับตอนนี้กัปตันอ่อนเตรียมลงสนามแล้วมาที่มี่ ฟิล์มจับไอ้หลอกมาสวยให้เข้าทางเกมตรงนี้เกมไหลมาที่โพสไอ้หลอกออกข้างไปเลย มาแล้วครับมาที่เจน มองไกลอยู่เจนเปิดยกมาลูกนี้เอ็กจับบอลไว้เข้าทางพี่ต้อมเอ้ยพี่ต้อมใครเสียพี่ต้อมผมโอ้โหอะไรวะเนี่ย ฟิล์มไม่มีอะไรฟิล์มไม่ต้องตกใจพี่เขาล้มเองไปแล้วฟิล์มไปแล้ว ฟิล์มออกเปิดมาให้กับเกมติดมาเข้าทางต่อแล้วต่อกระชากแล้วต่อกระชากแล้วต่อไหลมาให้เอ็กจับบอลไว้เอ็กดึงไว้เอ็กบอกใหญ่กว่าโอ้โหน็อตบอกเขี่ยไปก่อน โอ้โห เอ็กในบอลเอ็กเปิดมาวูนี้สกัดไว้ได้ที่ฟิล์มเข้ามือท็อป3ท็อป3จะเปิดลูกนี้ให้กับโพสลูกนี้มะเกี่ยวไม่ได้ไปติดตั้มนิดนึง ทางพี่ต้อม หมาบอก อะไรไม่รู้ฟังไม่ทัน มาที่ต้อมขึ้นหลังมาที่ต่อ มองอยู่ต่อทะลุมาที่เอ็กไอ้ที่เอ็กจับบอลไม่อยู่ไอ้ตัวนี้ต้องตรวจสอบจับไม่อยู่2ทีแล้วนะ เอาเอ็กเอาเอ็กให้พี่ต่อไอพี่อ่อนลง ครับมาที่มี่ มีมาแล้วมีมาคืนหลังไปก่อน ที่น็อตมาที่ฟิล์ม แตะไปให้เกมพรุ่งนี้ติดพี่ตั้มอยู่ชุลมุนอยู่พี่ตั้มเอาอยู่พี่ตั้มเอา2คนเลยเรียบร้อยโอ้โหตัวนี้มันร้ายมาที่ต่อเปิดยกขึ้นมาตรงนี้กัปตันอ่อนยังไงกัปตันอ่อนบังบอลไว้คืนหลังมาแล้วเพลงมาแล้วมาที่พี่ต้อมติดฟิล์มเอาแล้วฟิล์มก็ชากขึ้นไปฟิล์มโดนแย่พี่ตั้มไต้หวันอยู่สวยให้พี่ต้อมจะแทงติดฟิล์มเอ้ยติดเกมอีกแล้ว เกมล็อกไปตรงนี้เกมยังไงเกมเปิดเราให้กับโพสหลอกอีกแล้วเอ้ยตัวนี้ชอบหลอก ให้น็อตคืนหลังไปก่อน น็อตเล็งแล้วน็อตเปิดลูกนี้ติดพี่พันไปออกหลังไปเลย โอ้โห ทีมนี้ภาคมันเหลือเกิน ท็อป3เปิดให้กับโพส อ้าวจับไม่อยู่ออกข้างไปเลยพวกนี้ วันนี้มะเปิดไปตรงนี้ติดน็อตออกข้างไปเลย ตามจะเตะเข้าไปตรงนี้พี่ตามเปิดมาลูกนี้พี่ต้อมเคลียร์เปลี่ยนทางเอ้ยท็อปรับเกือบไม่อยู่แรงเหลือเกินลูกนี้ท็อปเปิดไลน์ทันที ต่ออ้าวลูกนี้ต่อเข้าทางโอ้โห เข้ามือเจนไปเจนเปิดกลับมาอีกทีนึงมีมงหลอกมงท็อปโอ้โหสกัดไม่ได้ท็อปยังไงพี่ต้อมยิงท็อปเข้าไปปั๊มไว้ก่อน มาที่มี่เปิดไปแล้วลูกนี้ติดต่อเอาเข้าทางฟิล์ม ดึงบอลไม้ฟิล์มมาที่โพส ไหลมาติดม้านิดนึงม้าดึงม้วนไปทีม้าไหลออกขวามาพี่ต้อมเปิดให้กับต่อลูกนี้โอ้จับยาวไป เข้าทางมี่ เลงอยู่มี่เปิดลูกนี้มาโอ้โหไม่มีใครลูกนี้ไม่ทัน ตามเตะเข้าไปนี่ให้ต่อเบิ้ลให้มาอีกทีหนึ่ง มาให้กับพี่ตั้ม ตามให้ต่อเอาแล้วครับตอนอ่อนได้บอลก็ตอนยิงไกลลูกนี้โอ้โหท็อป3เซฟไปได้ หุกขี่กันอยู่ท็อป3บอกไอ้เหี้ยเกือบ ท็อปจะส่งให้ใครดี ให้กับน็อตทางซ้าย น็อตไหลมาให้กับฟิล์มเบิ้ลไปกับท็อป มาน็อตอีกทีนึง น็อตเปิดไปแล้วติดมาโอ้โหจับมันไม่อยู่ น็อตมาเปิดแล้วน็อตไปให้จิตจันพันยิงไกลลูกนี้โอ้โหท็อป3เซฟไปได้ ปลายมือน็อตมาเตะไปเลยลูกนี้โอ้โหครับ ฟิล์มได้บอลฟิล์มจะให้โพสต์มาตัดบอลไม่ได้ มาคุกคิกมาไปแล้วครับไอเกมตัดบอลไม่ได้นะโตกลับไปแล้วลูกนี้โอ้ยังติดขัดนิดนึงไหลมาที่กับฟิล์มไหลมาติดเจน หลอกเจ้ากัปตันอ่อนยกมาให้พัน เบิร์นเร็วทีเบิ้ลโดนตัวเองอะไรเนี่ยเบิ้ลโดนแขนตัวเองโอ้โหตกใจหมดเลย มาที่มี่ ฝากไปที่เกมซ้ายไปที่โพส คุกคิกอยู่เข้าที่พันให้อ่อนมาที่พี่มะ ไหลมาที่ต่อก่อน ต่อให้มะ รอเพื่อนเติมมาไหลมาให้พี่ตั้มเปิดจะยิงไกลเลยลูกนี้โอ้โหตัวนี้มันลาย ท็อป3เตะเข้ามาให้น็อต ไหลมาลูกนี้โอ้เข้าทางมะ มันได้บอลอยู่คือหลังให้ต่อไปก่อน ต่อไหลมาลูกนี้ติดฟรีไม่นึงเอากัปตันอ่อนได้บอลอยู่กัปตันอ่อนยึกยักอยู่โอ้โหไปเฉยๆโดนน็อตเข้าไปเต็มๆลูกนี้ ขึ้นที่พี่ตั้มเดียวเฮ้ยหลอกพี่ตั้มที่มาที่มะไหลไม่ต่อ ไหลมากัปตันอ่อน มาโอ้โหนี่ฟิล์มตัดมาแม่มาบังไว้มาให้จานพันนี่ยิงด้วยซ้ายโอ้โหปิ้นเลยลูกนี้ มาแล้วมานี่มีไหลไปแล้วลูกนี้โอ้ไม่มีใคร มาแล้วครับที่ต้อมไม่มาเบิร์นเร็วทีลูกนี้เตะนอตโอลูกนี้ลงไปนอนอีกแล้วพี่พันบอกขากูอีกแล้วขากูยังไม่หายด้วย แพ้เก้าแพ้เก้า ลอยแพ้เก้าปวดแล้วเตือนให้ขวัญเลียม มาที่น็อตเอ้ยไม่ใช่น็อตมาที่ม้าน็อตเฉยเลยกู ไหลมาลูกนี้มีตัดไม่ได้ไปที่โพส กระดกมาติดต่ออีกทีต่อไปที่กัปตันออนกัปตันออนล็อกหนึ่งกัปตันออนยิงเลยลูกนี้โอ้โหเช็ดคานไปนิดเดียว ไอ้ตัวนี้มันร้าย ท็อป3โยนขึ้นมาลูกนี้เข้ามือเจนหรือเปล่าเอ้ยไอ้ตัวนี้มันขยันไอ้ตัวนี้ขยัน เอาละครับเจนเปิดให้พี่ตั้ม มาให้ต่ออีกทีหนึ่ง หมดเวลาลืมดูเวลาโอ้โหตกใจหมดเลย ต่อไปแดง
Subscribe to my channel.
กับ เหลืองแดงกับเหลือง